สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาเปลี่ยน กระถางเลม่อนนะครับผม เลม่อนด่าง พันธุ์ยูเรก้า อันนี้มาลงกระถางนี้ได้เป็นปีแล้วนะครับ จาก ที่เป็นตุ้มตอนเอามาปลูกเป็นปีน่าจะเกือบ2 ปีแล้วมั้งเนี่ย แล้ว ก็เหมือนกับเขาจะไม่โตนะครับผม ก็เลยจะย้ายกระถางมาเป็นใบใหญ่กว่าเดิม นี่ครับ ทีแรกจะเอา กลับบ้านด้วยนะครับปลายเดือนมิถุนาเมื่อกี้นี่แต่ รถมัน พื้นที่มันเต็มก่อนนะครับ ก็เลย จะมาเปลี่ยนใส่กระถางที่ใบใหญ่กว่า เอาไว้ก่อนนะครับ เอาให้รอดไปก่อนเพราะกำลังแตกยอดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเสร็จก็จะตกแต่งนะครับ ตกแต่งให้ กิ่งก้านเขาสมดุลกันนะครับดู อย่างนี้เขาจะเอ็นไปฝั่ง หนึ่งมากกว่านะครับ ก็ เนื่องจากผมอยู่คนเดียวก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนเสร็จค่อยเอามาให้ชมกันอีกทีนะครับผม มาดูความ แตกต่างกัน ก็ เปลี่ยนเสร็จแล้วครับ มาดูระบบรากนะครับเห็นไหมครับนี่รากเขา ขึ้นมา หากินด้านบนแล้วนะครับ แต่ผมจะเอา ดินค่อยๆกลบนะครับ เดี๋ยว รอให้ดินพวกนี้ยุบไปออกไปลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาดิน ค่อยๆมาเสริมอีกทีหนึ่ง ถ้ากลบทีเดียวเลยนี่กลัวว่า จะมีผลต่อรากเขานะครับ เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวปล่อยไว้รดน้ำอีกสัก ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันก็น่าจะยุบลงไปอีกนะครับ ที่เหลือก็ตัด แต่งนะครับ แต่งกิ่งแต่งใบ ให้เขาสมดุลกัน รากนี่เดินเต็มกระถางเลยนะครับ เดี๋ยวมาคอยชมกันอีกนะครับ รอให้เขาฟื้นตัวว่า จะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ